ค่ะวันนี้มาดูต้นคะน้าที่เพาะไป ว่าจะเอาไปปลูก วันนี้หนาวนะ ช่วงกลางคืนเนี่ยศูนย์องศา อันนี้เป็นคะน้าที่เพาะไปนะเมล็ดพันธุ์จากร้านค้าญี่ปุ่นว่าจะเอาไปปลูก กลางคืนก็ศูนย์องศาลบก็มี ช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่งก็ประมาณเก้าองศา วันนี้หนาว นี่พร้อมปลูกแล้ว เดี๋ยวจะไปปลูกถาดนี้ ปลูกในกระถางก่อน เอานี้ออกก่อน จะปลูกในกระถาง ปลูกดูว่ามันจะเป็นต้นลักษณะแบบไหน อวบไหม สวยไหม ยังไม่แน่ใจนะ ครั้งแรก พันนี้ ส่วนถาดนี้คง คงรอก่อนหาพื้นที่กัน นี่สวยนี่ มีใบจริงสามใบ ใบที่สี่กำลังมา ถ้านับกับใบเลี้ยงก็เจ็ด เจ็ดถึงแปดใบ สวย อันนี้สวยใช้ได้ เดี๋ยวจะเอาต้นโตๆแบบนี้ แบบนี้โอเค สวย วางไว้นี่ก่อน แล้วก็เอาต้นแบบนี้ ต้นแบบนี้ แบบนี้ก็โอเค ใช้ได้ อันนี้ถ้าเราจะดึงดึงง่ายนะ เพราะว่ามีช่องว่างอยู่ นี่แบบนี้ ง่ายดี กระถางนี้จะลองอัด อัดนิดนึง อัดมันที โอเค เดี๋ยวให้น้ำ กระถางนี้จะโตนิดนึง แล้วก็ทรงลึก ทรงลึกดีด้วย ทรงลึกประมาณสิบแปดเซนติเมตร อันนี้จะใส่สองเลย นี่ก็ใส่สอง ช่วงนี้อาจจะโตช้านิดนึง เพราะว่าอากาศหนาว มันจะเบียดกันหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ เอาลองดู ดินมันจะแฉะนิดนึง เดี๋ยววันนี้จะงดน้ำดีกว่า เพราะว่าดินมันแฉะ เมื่อวานนี้ให้น้ำไว้ เดี๋ยวประมาณสัก สองวันมาให้น้ำ เดี๋ยวให้ดูคะน้าพันธุ์ไต้หวันอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็ซื้อจากร้านค้าญี่ปุ่น ต้นเขาจะสูงใบจะใหญ่ นี่ใบใหญ่ๆ เห็นนะ นี่นะ ใบใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ก็โอเคเนี่ย นี่ ส่วนมากเขาจะเอาแค่ตรงนี้ ถ้าตามซองนะ เอาแบบ เขาเรียกอะไร ก้านแล้วก็ดอก ตรงนี้เขาก็จะไม่เอา อันนี้ต้นมันเล็กไป อันนี้ ประมาณนี้ ของพันธุ์นี้ เป็นแบบนี้ ก็โอเคใช้ได้นะ เดี๋ยวจะเอาใบออกให้แขนงเขาออกไวๆ ก็กินแขนงไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะ ถอนทิ้ง อันนี้ก็จะเอาใบออก กินแค่นี้ ทำกับข้าว ด้านนี้ก็จะมีผักแบบกวางตุ้งแล้วก็คะน้านิดหน่อยนี่ เดี๋ยวก็จะรื้อแล้วแหละประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูไอ้ กระหล่ำดอกกระหล่ำดอกกำลังมา สวยเลยแหละนี่ หนอนมาแล้วอือ หนอน เดี๋ยวต้องตัดออกแล้วแหละเนี่ย หนอนมากินละ ไม่ work เลย ถ้าหนอนมาเนี่ย เดี๋ยวดูกอนี้กอนี้ก็นะหนอน ไม่ได้พ่นยา อากาศมันอุ่นอันนี้ก็โอเคใช้ได้สวย สวย